ทุกคนข่าวโค้ชมือใหม่ Kim Yeon-kyung ตอนนี้ฮอตมากเลยนะ ลองนึกภาพดูจากตำนานนักตบระดับโลก เธอกลายมาเป็นโค้ชที่ต้องปั้นทีม Underdogs ขึ้นมาใหม่ บอกเลยว่ากดดันแล้วก็ลุ้นสุดๆเลย ล่าสุด MBC เพิ่งปล่อยทีเซอร์ตัวที่ 2 ออกมา ภาพที่เห็นนี่บอกเลยว่าไม่ใช่ Kim Yeon-kyung คนเดิมแล้วนะ แฟนๆ จะได้เห็นมุมใหม่ของเธอ ทั้งการควบคุมอารมณ์ การตัดสินใจ การดูแลคนอื่น และความพยายามที่จะเปลี่ยน Underdogs ให้กลายเป็นพลังบนสนาม มันเหมือนเป็นเวทีให้โค้ชคิมได้แสดงให้โลกเห็นว่า การเป็น legend ในฐานะผู้เล่น กับการเป็น legend ในฐานะโค้ชมันต่างกันโดยสิ้นเชิง
เริ่มนับถอยหลังได้แล้ว เพราะรายการวาไรตี้โชว์ Rookie Coach Kim Yeon-kyung จะ on air วันที่ 28 กันยายนนี้ เวลา3ทุ่ม10 นาทีตามเวลาเกาหลี สิ่งที่น่าสนใจคือโค้ชคิมสารภาพตรงๆว่า พอเปลี่ยนจากนักกีฬาเป็นโค้ชเธอเหมือนเปลี่ยนเป็นคนละคนไปเลย เมื่อก่อนเลือดร้อนอารมณ์ขึ้นง่าย แต่ตอนนี้กลับเย็นลง ใจเย็นจนตัวเองยังแปลกใจ เพราะบทบาทมันต่างไปไง สมัยเป็นผู้เล่นผิดก็ผิดของเราคนเดียว แต่พอเป็นโค้ชมันคือทั้งทีม มันคือชีวิตของลูกทีมทุกคนที่เธอต้องดูแล ต้องคิดให้รอบคอบกว่าเดิมเยอะ เธอยอมรับเองว่าไม่ง่ายเลยต้องแบกภาระหนักเหมือนกัน เพราะคนเคยมองว่าเธอเป็น legend ในสนาม แล้วก็อดถามไม่ได้ว่า legend จะเป็นโค้ชเก่งเหมือนที่เป็นนักกีฬาหรือเปล่า นี่แหละ คือหน้าที่ที่มาพร้อมแรงกดดัน สิ่งที่โค้ชคิมย้ำชัดคือ เธออยากให้รายการนี้ไม่ใช่แค่โชว์เกมมันๆ แต่อยากให้เป็นเวทีของคนที่เคยถูกมองข้าม ไม่ว่าจะเป็นโปรที่ถูกปลดออก ผู้เล่นทีมเล็กๆ หรือคนที่อยากกลับมาหลัง retire เธออยากให้พวกเขาได้โอกาสอีกครั้ง ได้โชว์ของที่หลายคนไม่เคยเห็น ซึ่งภาพในโปสเตอร์ล่าสุดก็บอกชัดเลยนะ เห็นโค้ชคิมยืนเคียงข้างผู้เล่นทั้งทีม สีหน้า แววตา มัน real มันจริงยิ่งกว่าแค่วาไรตี้ธรรมดา แต่มันคือทีมจริง ๆ ทีมที่มีความหวัง อีกหนึ่งสีสันที่แฟนๆ ตื่นเต้นกันสุดๆ ก็คือการได้ Seungkwan จากวง SEVENTEEN มารับบทผู้จัดการทีม บอกเลยว่าเขาไม่ได้มาแค่จัดการเบื้องหลัง แต่จะเป็นพลังบวก คอยดูแลบรรยากาศในทีมทำให้ Wonder Dogs อบอุ่นเหมือนครอบครัวจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทีมที่รวมตัวกันเล่นๆ แล้วแยกย้ายเหมือนที่ผ่านมา เอาจริง ๆ นะ รายการนี้ไม่ได้เป็นแค่การแข่งขันวอลเลย์บอลธรรมดา แต่เป็นเวทีให้โค้ชและผู้เล่นที่เคยถูกเมินได้พิสูจน์ตัวเองจริง ๆ และบอกเลยว่าวันที่ 28 นี้ เราจะได้เห็นการเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่แบบสดๆ ตรงหน้าแน่นอน เอาล่ะเพื่อนๆ หลังจากเราเห็นปมของโค้ชคิมแล้ว มาดูผู้เล่นที่เปิดตัวแล้ว 7 คนแรกของทีม Wonder Dogs กันบ้างนะ แต่ละคนบอกเลยว่ามีstory ที่ทำให้ทีมนี้น่าติดตามสุดๆ เริ่มที่พโยซึงจู อายุ 34 ปี คนนี้ประสบการณ์แน่นอยู่แล้ว เคยเล่นในลีกอาชีพเป็น outside hitter และถือว่าเป็นพี่ใหญ่ในทีมเลยนะ แต่ด้วยอายุและแรงกดดันทำให้ถูกมองว่า อายุมากไปแล้ว หมดไฟไปแล้ว วันนี้เธอกลับมาเพื่อพิสูจน์ว่าประสบการณ์ไม่ได้หมดอายุไม่ง่าย และหัวใจของเธอยังมีค่าและยังทำให้ทีมเชื่อมั่น ทั้งในและนอกสนาม
ต่อมาคืออีจิน เซตเตอร์ของทีม แม้ว่าเธออาจจะไม่โด่งดังเท่าคนอื่น แต่มีพรสวรรค์ในการคุมจังหวะเกมสูงมาก ก่อนหน้านี้เธอถูกมองว่าไม่โดดเด่นพอสำหรับทีมใหญ่ แถมเจอแรงเปรียบเทียบอยู่ตลอด แต่ครั้งนี้เธอได้เป็นสมองหลักของทีม Wonder Dogs แบบไม่มีใครมาบดบัง คิมนาฮี ตำแหน่ง middle blocker คนนี้ก็หนักหน่วงไม่แพ้ใคร เธอเคยถูกปล่อยตัวจากทีมอาชีพ ทั้งๆที่ซ้อมเต็มที่ไม่แพ้ใคร ปมในใจคือ พยายามเท่าไหร่ก็ไม่พอ การได้เข้ามา Wonder Dogs ครั้งนี้ ถือเป็นโอกาสทองที่จะชี้ชะตา และแสดงให้ทุกคนเห็นว่า เธอมีศักยภาพสูงจริง ๆ ทั้งด้านพลังบุกและการเล่นบอลรับ
อีนายอน ตำแหน่งเซตเตอร์ เป็นผู้เล่นที่มาจากทีมบริษัทหรือ Corporate Team หลายคนเคยมองว่าเธอเล่นเพื่อเงินไม่ได้เล่นเพื่อตามฝัน แต่จริง ๆ แล้วเธออยากลงวีลีกมาตลอด การได้เข้ามา Wonder Dogs ครั้งนี้ ถือเป็นโอกาสต่อสู้เพื่อลบภาพจำเดิมๆ และแสดงให้เห็นว่างานหนักและวินัยก็สำคัญไม่แพ้พรสวรรค์ อินคูซี่ผู้เล่นจากมองโกเลียตำแหน่ง outside hitter เป็นคนที่ทั้งสูงและบล็อกได้ทรงพลัง เธอเคยถูกดูแคลนว่าคนต่างชาติจะเก่งสู้คนเกาหลีได้หรอ วันนี้เธอได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีม มาเติมสีสันให้ทีมด้วยสไตล์การเล่นที่แตกต่างและน่าติดตาม กูเสาสายพลังของทีม เด่นเรื่องบุกหนักและความแข็งแรง แต่ก่อนมีคนบอกว่าแรงเยอะแต่ยังไม่คม ปมของเธอคือหลายคนมองว่าเล่นไม่ฉลาดใช้แต่แรงล้วนๆแต่โค้ชคิมเห็นแล้วว่าพลังแบบนี้แหละที่ทีมต้องการจริง ๆ สุดท้ายยุนยงอิน ตำแหน่ง Middle Blocker สูง 178 เซนติเมตร ตัวเล็กแต่ไวสุดๆ ความเร็วและการอ่านเกมคือจุดเด่น แม้หลายคนจะมองข้ามเพราะรูปร่าง แต่ในทีมนี้เธอคือหัวใจเกมรับที่สามารถสร้างความแตกต่างได้ สรุปง่ายๆ ทุกคนในทีมนี้มีแผลเป็นในใจของตัวเอง แต่แผลทุกแผลคือพลังที่จะรวมกันเป็น Wonder Dogs ทีม Underdog ที่พร้อมพิสูจน์ตัวเองให้โลกเห็น นี่แหละเพื่อนๆ ทีมที่โค้ชคิมกำลังสร้าง ไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งที่สุด แต่เป็นทีมที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและหัวใจ โลกกำลังรอดูอยู่เลย ว่าเธอจะสามารถเปลี่ยนปมชีวิตของเหล่า Underdogs ให้กลายเป็นพลังบนสนามได้หรือเปล่า จากข้อมูลใหม่ที่ปล่อยออกมาทำให้เราเห็นชัดเลยว่า โจทย์ของโค้ชคิมไม่ใช่แค่การทำทีมให้ชนะเท่านั้น แต่คือการเยียวยาและฟื้นฟูจิตใจของผู้เล่นที่เคยถูกมองข้าง ให้พวกเธอได้โอกาสจริง ๆ ด้วยความอดทนและมีเป้าหมายชัดเจน ว่าทำไมถึงเข้ามาอยู่ทีมนี้ พอรายการเริ่มฉายวันที่ 28 กันยายน ใครดูจะได้เห็นทั้ง legend นักตบ ที่กลายมาเป็นโค้ชที่ใจเย็นขึ้น และผู้เล่น Underdogs ที่ถือแผลเป็นตัวเองมาพร้อมแล้ว ทั้งสองฝ่ายจะรวมกันทำให้ Wonder Dogs ไม่ใช่แค่เรื่องการแข่งขัน แต่เป็นเรื่องราวของความหวัง การต่อสู้ และการแสดงศักยภาพที่หลายคนมองข้ามมาก่อน พูดง่ายๆ ว่านี่ไม่ใช่แค่ทีมวอลเลย์บอล แต่เป็นเวทีให้คนที่เคยถูกมองข้ามได้พิสูจน์ตัวเอง และบอกโลกว่าแม้จะถูกตราหน้าว่าเป็น Underdog แต่หัวใจและความมุ่งมั่นสามารถสร้างเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ได้จริง ๆ ถ้าเพื่อนๆ สนุกกับเรื่องราวโค้ชคิมและทีม Wonder Dogs แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เล่าให้เราฟังหน่อยว่า ใครคือผู้เล่นที่เพื่อนๆ ตื่นเต้นที่สุด และอย่าลืมกดติดตามช่อง SpikeVibes Plus ด้วยนะคะ ถ้ามีอัปเดตอะไรใหม่ๆ เราจะรีบเอามาเล่าให้ฟังทันทีเลย